진우가 안녕. 엄마야. 놀랬지?
เรื่องแรกแน่ๆเลยคิดว่าคุณแม่ทุกคนคงจะต้องเป็นก็คือในเรื่องของสุขภาพ เพราะว่าน้องเรียนหนังสือด้วย แล้วก็น้องทำงานด้วย
ก็แอบเป็นห่วงสุขภาพน้องว่าแบบระยะยาวไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
ห่วงในเรื่องของการแบบแวะกินข้าวด้วยอะไรเงี้ยค่ะคือจะไม่ให้ทานก็ไม่ได้ก็แบบเรื่องกินก็เรื่องใหญ่ของพี่เปอร์อีกอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างเรื่องพักผ่อนก็เหมือนกันนะคะ ถ้าวันไหนแบบได้หยุดอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะไม่ค่อยได้อยู่นิ่งๆอะค่ะ ก็อยากจะให้เขาแบบพักร่างกายบ้าง เพราะว่าเขาใช้ใช้ร่างกายเยอะอะค่ะ
너가 태국 아이가 아니고 한국 사람이기 때문에 군대도 가야 하고 또 외국인으로서 태국에 살 때 그런 여러 가지 행정적인 부분들을 어떻게 해결해 나갈 수 있을까 하면서 어, 솔직히 그런 부분들이 걱정이 된 건 맞는데 또 그건 너가 열심히 하다 보면 길이 열릴 거라고 생각해.
สิ่งที่มาห่วงเขามากที่สุดคือเรื่องสุขภาพ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะมีการที่เขาจะต้องทำงานด้วยแล้วก็ เอ่อเรียนหนังสือด้วย แล้วก็มีการพักผ่อนที่น้อยกว่าคนปกติอะค่ะ
อยากให้จังรู้จักพักสมองบ้างหมั่นดูแลตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นทั้งกายและใจบางครั้งเนี่ยการที่เราเหนื่อยล้าติดต่อกันหลาย ๆ วันนะคะมันอาจจะทำให้เราอะล้าจนไม่สามารถไปต่อได้
ขุนพลน่ะนิสัยจริงๆเขาแล้วเนี่ยลึกๆอ่ะเป็นเด็กที่ถ้าตัดสินใจทำอะไรแล้วเนี่ยเขาจะเอาจนสุด เขาอยากจะให้ผลงานของเขาที่ออกมามีแต่คนชื่นชมนะคะ ดังนั้นมันมันสร้างแรงกดดันให้กับตัวเองมาตลอดอะ
ห่วงในทุกๆแง่มุมว่าเขาจะไปเจออะไรไหม เขาจะมีอะไรกระทบจิตใจเขาไหม
เวลาเขามีเวลาว่างก็อยากให้เขาพักผ่อนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เด็ก energy เยอะก็เข้าใจแต่ก็แบบเออนอนเยอะๆหน่อยนะลูกอะไรอย่างเงี้ย
คือเรื่องเรียน คือแม่เคยบอกเขาว่าน้องไทยถ้าน้องไทยเรียนสี่ปีไม่จบมาไม่ว่านะเขาหันควับมาแบบสี่ปีสิมาอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วพอผ่านไปสักระยะหนึ่งอะค่ะทำงานเริ่มเริ่มงานเริ่มเยอะเริ่มเยอะเขาก็เริ่มเริ่มแบบเสียงอ่อนละเออห้าปีก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ไหนจะเรื่องเรียนด้วยไหนก็ไหนก็จะต้องซ้อมด้วย แม่ก็เคยถามเขาว่าลูกไหวไหม ตรงเนี้ยลูกไหวไหมถ้าถ้าไม่ไหวก็ถอยนะอะไรเงี้ยน้องก็บอกว่าหนูไหวแม่
ก็ดีใจที่เขามีมัมหมี่เยอะ มีพอสอพี่สาวเยอะนะคะ รู้สึกหลังๆก็จะเริ่มมีเด็กๆแบบเปียกๆเลยอะตัวประมาณมหนึ่งมสองตัวเล็กๆนะคะ อะไรแบบนี้
บี เอส น่ารักมาก น่ารักทุกคนเลย แล้วก็ก็อยากจะขอบคุณมากๆ
ทุกคนก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าอลันเองเนี่ยเป็นคนที่ปลาบปลื้มในในเสียงที่เวลาเขาไปแสดงหรือขึ้นเวที แล้วก็ feedback จากแฟนคลับ เขา happy มากเขาเขาดื่มด่ำกับสิ่งนั้นเป็นแบบ ยาชโลมใจเขามากๆอะค่ะ
ขอบคุณแฟนคลับของคอปเปอร์ทุกคนเลยค่ะ ทุกคนน่ารักกับคอปเปอร์มากๆนะคะ ก็อยากจะขอบคุณมากๆจากใจจริงเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็อยากจะบอกเขาว่าให้เขาภูมิใจในตัวเองเยอะๆค่ะ เพราะว่าวันนี้เขาทำได้แล้วค่ะเขาจากที่เขาเคยพูดว่าเขาอยากจะเป็นศิลปิน อยากจะเป็นไอดอลวันนี้เขาทำได้แล้วเหมือนที่เขาเคยพูดเลยค่ะว่าถ้าเขาเชื่อว่าตัวเขาทำได้เขาก็จะต้องทำได้
엄마 자식들이 많이 생겨버린 것 같아. 우리 진욱이 팬들이 엄마한테 엄마 엄마 하면서 이렇게 문자를 남길 때 엄마의 아이들이 많이 생겨버린 느낌이야. 그래서 엄마 행복해.
ขอบคุณในใน ตัวบัสทั้ง สิบสอง คนที่พร้อมใจกันฝึกฝนเพื่อที่จะทำตรงนี้ให้มันออกมาได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาหมาภูมิใจในตัวจังมากๆเลย <laughs> แล้วก็ คือรางวัลที่จังมันเป็นรางวัลน่ะสำหรับความพยายาม ในทุกๆอย่างที่จังพยายามทำมานะคะ
ขอบคุณตัวเองเยอะๆว่าทุกวันนี้มันมาได้ด้วยด้วยวินัยในการทำงานของเขา แล้วก็ความความพยายามของเขานั่นเองค่ะ
รู้สึกดีใจค่ะ ดีใจมากๆที่มีคนรักและเอ็นดูภูในความเป็นภูไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นน้องโตยภูเจ็ดเจ็ดหรือว่าเฮียภูคนก็รักและเอ็นดูเขาเข้าใจในความเป็นตัวเขาทำให้เขา กล้าที่จะเป็นตัวเองได้
แม่ต้องขอบคุณแฟนคลับ น้องได้มาถึงจุดจุดนี้คือถ้าไม่มีแรงจากแฟนคลับน้องก็คงไม่มาถึงจุดนี้ค่ะ
มาภูมิใจในตัวลูกนะคะ แล้วก็มาก็รู้สึกว่า นี่คือรางวัล ของความเหนื่อยของลูก
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแม้แม้พ่อเอก เอ ไอ ครอบครัว พวกเราทุกคนจะอยู่ตรงนี้ จะคอยอยู่ข้างๆ คอย support เอ เอ แบบนี้ตลอดไปนะ
หม่าม้าดีใจที่หม่าม้ามีลูกที่เป็นคนดีเป็นผู้ชายที่อบอุ่น ฉะนั้นหม่าม้าก็อยากจะให้ลูกเติบโตในเส้นทางนี้ อยากให้ลูกมีความสำเร็จเหมือนอย่างที่ลูกตั้งใจ
เอ่ออยากให้คอปเปอร์ภูมิใจในตัวเองเยอะๆได้เลยนะครับ ที่วันนี้ลูกมาถึงตรงนี้ได้ ก็คือเป็นความสามารถของคอปเปอร์ ล้วนๆเลยนะครับ
ก็ภูมิใจที่สุด แล้วก็ไม่ต้องห่วงอะไรอะค่ะ ห่วงแค่เรื่องสุขภาพอย่างเดียว เรื่องเรียนแม่ก็ไม่ห่วงรู้ว่าเขาจัดการทุกอย่างได้
ในวันใดที่จังรู้สึกว่าท้อหมดกำลังใจเหนื่อยจนหมดแรงนะคะ ก็หม่าม้าแล้วก็ครอบครัวเนี่ย มีอ้อมกอดที่อบอุ่นไว้ชาร์จแบตให้จังเสมอจ้ะ
ก็สู้ๆนะคะทำเต็มที่เท่าที่จะทำได้ ถ้าเราถ้าใจเราเชื่อว่าเราทำได้มันคือทำได้ แต่ถ้าเราเราคิดว่าเราทำไม่ได้มันแพ้แต่เรายังไม่ได้ทำอะไร
ทำอย่างมีความสุขจะประสบความสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยมันอยู่ที่จิตใจเรามากกว่า ถ้าเราคิดว่าแค่นี้คือสำเร็จของเราแล้วพอ that's it
เออแม่ก็รักลูกเสมอ แล้วก็ภูมิใจในตัวลูก แล้วก็อยากให้ลูกทำตัวให้ดี ให้ให้ เหมาะสมกับที่ทุกคนรักลูกค่ะ
ไม่อยากให้เขากดดันตัวเองมาก เพราะว่าเขาเขาเป็นคนที่แบบเขาเป็นห่วงความรู้สึกตัวเองมาก บางครั้งเขาเหมือนกับว่าเขากังวลมากแม่ไม่อยากให้เขาแบบนั้นนะคะ
เขาใฝ่ฝันนะคะเขารักเส้นทางนี้คือสิ่งที่เขารักที่สุด แต่มาขอบอกว่าให้ลูกอะดูแลสุขภาพให้มากๆ นอนให้เยอะๆ
ภูมิใจนะคะ ภูมิใจในตัวภูมากๆเลย ส่วนของป๊าจริงๆก็ป๊าภูมิใจ ในเรื่องที่ ภูเป็นพี่คนโตแล้วภูมีความรับผิดชอบที่ดีมาก
무엇보다 너의 건강을 잘 챙기면서 하고 어, 어려울 때는 언제라도 엄마한테 전화하고 그다음에 마음에 어떤 부담감도 쌓지 말고 마지막 말은 다른 건 없고 우리 진욱이 사랑해. 열심히 할 거야. 엄마는 진욱이를 믿어. 다른 거 없어. 화이팅!